Honda ปี 2022 ครับ ใครได้ลองแล้วก็ต้องบอกว่าเบาแรงเลี้ยวง่ายนะครับ 2022 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ แต่วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นหลักๆนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนักนะครับ จากปี 2021 เนี่ย น้ำหนักลดอยู่ที่ 107.5 กิโลนะครับ ส่วนปี 2022 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 104 กิโลนะครับ น้ำหนักหายไป 3.5 กิโลนะครับ หลักๆที่ทำให้น้ำหนักหายไปเยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ตัวเฟรมใหม่นะครับ กับสวิงอาร์มที่มีขนาดเล็กลง เพียวลงค่อนข้างเยอะนะครับผม ปุ่มโหมดก็จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับของ Honda ก็ตัวนี้เป็นกดดับนะครับ ปุ่มแดงตัวนี้นะฮะ ก็ปุ่มบนเนี่ยเปลี่ยนเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ คลัตช์เป็นคลัตช์สายนะครับ 250 สตาร์ทมือนะครับ ก็สามารถกดได้เลยไม่ต้องบีบคลัตช์สตาร์ทนะครับสำหรับ Honda ปี 22 นะครับนี่ฮะดูช่วงสายคันเร่งนะเปลี่ยนมาใหม่ มาลงตรงนี้นะครับ เหมือน KTM นะครับ ถังน้ำมันเป็นไทเทเนียมนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังนะครับ ก็ปรับปรุงใหม่ ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลขึ้นกว่าปีก่อนๆนะครับ แฮนด์ก็ยังให้เป็น Renthal flat bar มาเหมือนเดิมนะครับ ระบบเบรกหน้าหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงจานดิสหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ขอบล้อก็ DID เหมือนเดิมนะครับ ยางจะเปลี่ยนมาใช้เป็น Pirelli Scorpion นะครับผม เป็น Pirelli Scorpion เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ MX 332 นะครับ นี่ ให้ Pirelli มานะครับ ตัวเครื่องก็ปรับปรุงใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆก็จะเป็นเกียร์กับคลัตช์นะครับ ระบบเกียร์ก็มี 5 เกียร์นะครับ เกียร์ 2 เกียร์ 3 ได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ให้ยาวขึ้น การต่อเกียร์ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ขี่ง่าย หม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ชิ้นพลาสติกเบาะก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เวลาเปิดเบาะก็ขันน็อต2รูนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นไปด้านหน้านะครับ กรองอากาศจะอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับผมสเตอร์หลังอลูนะครับ ให้มา50 ฟันนะครับเดิมๆประคองโซ่ก็ยังใช้กับปีเก่าได้อยู่นะครับ แต่สวิงอาร์มจะเปลี่ยนรูปทรงใหม่แล้วนะครับ สวยงามนะครับ ทรงเล็กกระทัดรัดลงนะครับ ให้ดูเต็มคันนะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ